ทำไมช่วงนี้เศรษฐกิจไทยมันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีเลยขายอะไรก็ยากไปหมด ได้ยินเสียงแบบนี้เต็มหูไปหมดเลยครับ แต่ว่าทำไมสภาพัฒน์เขาถึงออกมาประกาศบอกว่าผลตัวเลขการส่งออกของไทยมันดีขึ้นมาก จริงๆ ตัวเลขการส่งออกดีดูเหมือนจะเป็นข่าวดีจริงไหมครับ แต่จริงๆ แล้วมันแทบจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยต่อคนไทยครับ เพราะเบื้องหลังตัวเลขสวยๆ พวกนี้มันไม่ใช่ตัวเลขของสินค้าที่ผลิตจากคนไทยเอง แต่เป็นสินค้าของพี่จีนที่เขามาใช้ประเทศไทยเป็นฐานการผลิต และใช้สิทธิประโยชน์ทางด้าน BOI ของเรา ผลิตที่นี่แต่ส่งออกไปอเมริกาในนาม Made in Thailand ซึ่งจริงๆ แล้วเงินส่วนใหญ่มันไม่ได้กลับมาหาคนไทยเลยครับ เนี่ยแหละครับก็เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ประเทศอเมริกาเขาตัดสินใจขึ้นภาษีกับประเทศไทย กับสินค้าไทยบางประเภท เช่นแผงโซล่าเซลล์นี่โดนขึ้นไป 300%เลยนะครับ เพราะเขารู้ว่าเป็นโรงงานจีนมาใช้ผลิตที่ไทยเนี่ยแหละ เพราะเขารู้ว่ามันเป็นโรงงานจากประเทศจีนมาตั้งที่ไทยแล้วใช้ประโยชน์จากสิทธิประโยชน์ทาง BOI มันกลายเป็นว่ารัฐบาลเราไปสนับสนุนคนจีนมาผลิตของในไทย ผลก็คือคนไทยที่ทำธุรกิจส่งออกไปจริงๆ กลับโดนผลกระทบหางเล่ไปด้วย ลูกค้าสั่งของน้อยลงค่าใช้จ่ายก็สูงขึ้น สุดท้ายแล้วคนหาเช้ากินค่ำหรือ SME รายเล็กๆ ต้องแบกภาระผลกระทบเต็มๆ มันคือเรื่องใหญ่มากนะครับ แต่ไม่ค่อยมีใครเล่าเรื่องนี้ คุณคิดว่าคุณโดนผลกระทบอะไรบ้าง ลองคอมเมนต์กันมาคุยดูนะครับ